ต้นฉบับคลิปจาก Text Space ให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอโดกระพร้อมณห้องพักของเหล่าซอมบี้ผู้มีอารยธรรม ที่กำลังนอนกันอย่างสงบสุข แต่ทว่าความสงบสุขนั้นก็ได้จบลง
<laughs> สะพายไอ้แม่เยอะเอาขาพาดคอเราหัววางไว้บนเพื่อนอ้าวเงียบกริบเลยไม่มีซอมบี้เฝ้าบ้านเลยเหรอวะเนี่ยโถ่เฮ้ยกูก็เปิดตัวอย่าง bad sad เลยกูแต่ไม่เป็นไรได้กฎของการเป็นโจรที่ดีและมีมารยาทห้ามบ่นหรือทักเด็ดขาดว่าเจ้าของบ้านไม่มีทรัพย์สินไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นการเสียมารยาทต่อเจ้าของบ้านที่อุตส่าห์ให้เราปล้นโถ่เอ้ยและไอ้นั่นเป็นนอนแม่อะไรตรงนั้นวะน่ะ <laughs> สภาพแม่งโคตรขำสภาพแม่งสภาพเดียวกับไอ้คุณอันโดตอนทำสามคิดติดแล้วตายเลยนี่
มึงแซวกูเลยเฮีย
เปล่าขอโทษครับโอเคดำเนินเรื่องต่อแล้วนะเอาเยอะๆบ้านนี้มันแทบไม่มีซอมบี้เฝ้าบ้านเลยดีกว่างี้ก็เสร็จทางโจรสิวัง easy ไอ้นี่ก็นอนสบายคล้ายรองนายกบ้านกูเลยนะเนี่ย <laughs> ตกใจหมด
ไอ้มนุษย์กูจะกัดมึงอ่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ไข่หำหมาแน่เอาละกัญชาที่มึงซ่อนไว้อยู่ไหนเอาออกมาให้หมด
เออโอ้ยเบาเบา เฮ้ยนี่กูเป็นซอมบี้นะกลัวหน่อยจิ
นี่คำตอบไม่ตรงใจตายใส่แม่เยอะ fuck you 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 ไอ้แม่ย้อยตาย <laughs> มัน
Fuck you fuck you fuck you มึงคิดว่าพ่อมึงใหญ่นักเหรอวะไปแล้วกูไม่อยากตาย
ยิงแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยดีกว่าโคตรว่าพ่อกูบอกของมีค่าอยู่ในส่งมาให้หมดอ้าวตายแล้วเหรอซอมบี้อะไรว่าโดนสะกิดนิดหน่อยก็ตายนะฮะนั่นมันผู้เห็นเหตุการณ์ในการลงมือฆาตกรรมของกูเนี่ยอย่างนี้ต้องไปปิดปากมันมองซ้ายมองขวาไม่มีใครนี่ว่าไงคนดูไอ้มึงมึงคิดว่ามึงใหญ่มากเหรอวะถึงนั่งท่านั้นได้มึงคิดว่ามึงเท่นักเหรอแม้คนพูดด้วยยังหลบตาอีกอ่านะส่งของมีค่ามึงมาให้หมดปืนโคขนาดนี้มึงยังไม่สนใจกูอีกมึงมองอะไรวะโอ้นั่นมัน
ลูกพี่เนบอกกูว่ากูมี แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นี่หมายความว่าไงวะ
ก็หมายความว่ามึงควายไงโง่แค่นี้ยังไม่รู้อีกนี่ออกไปงัดกับแม่งเลยดีกว่าแต่ขอเช็คลูกปืนแป๊บไหนสิโอ้โหเหลืออยู่สองเม็ดกูต้องสู้กับมิสเตอร์เอ็กซ์พร้อมกับจุกเหม่งสองตัวไม่ไหวแน่เลยเว้ยคิดสิว่าลีออนคิดมึงมันโคตรอัจฉริยะยอดนักเย็ดอยู่แล้วนี่อ้าคิดออกแล้วแผนกูนี่มันโคตร genius เลยก็แค่ยุให้พวกมันแตกคอกันเองอ่านี่เอากระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็เขียนข้อความว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> เรียบร้อยแค่นี้แหละ
อะไรเนี่ยกรุณาล้างตูดก่อนกินข้าวโอ๊ยอะไรโดนหัวกูวะอะกระดาษนี่อืมไหนดูสิมันเขียนว่าอะไรกันเนาะอุ๊ยตอนเรียนป.ตรีอ่านหนังสือเยอะไปหน่อยสงสัยต้องใส่แว่นซะแล้วอืมเรียนมิสเตอร์เอ็กซ์ที่เคารพรักจุ๊บเหม่งกับไอโบมันบอกว่าคนหัวโล้นครับโอ้โหกูนี่ยืนขึ้นเลยมันรู้ได้ไงวะเฮ้ยเปรี้ยวตีนะหรอวะมึงมันนี่ดิมึงแซวว่ากูหัวโล้นเหรอตอบมาในสามวิ
เสียงอะไรวะฮะแล้วพี่จะทำอะไรเพื่อนผมนะปล่อยมันเดี๋ยวนี้นะนี่แน่ปล่อยเพื่อนผมเดี๋ยวนี้นี่นี่กูจะตะกุยหัวมึงไอ้โลน
กูว่าแล้วพวกมึงต้องรู้เรื่องและแอบแซวกูลับหลังมึงตายแน่เฮ้ยออย
เฮ้ยใครสั่งใครสอนให้มึงเอาแบทแมนมาลงวะแล้วไฟเตอร์จะหยิบวีโร่มาทำตีอะไรมันไร้ประโยชน์ฮะอ้าวจบแล้วเหรอ <laughs> สามัคคีกันนอนยังก็เพิ่งผ่านมากรรมเซ็กหมูมางั้นน่ะ <laughs> ทุกอย่างเป็นไปดังกลอุบายฮะไอ้น้อง easy อ่ะล่ะเฮ้ยมึงมาได้ไงนั่นน่ะ
กูก็มาเอาคืนมึงนี่ไง
<laughs> กูไม่กลัว
งั้นก็กลัวซะเพราะกูคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เออกูอุตส่าห์เอาไปซ่อนแล้วมันอาจไปหาเจอได้ไงวะ
หลังตู้เย็นไม่ใช่ที่ซ่อนลีออน
เซอร์ไพรส์ไอ้แม่เยอะ